สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอผมนะฮะ หนุ่มดอยมาฮา ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูแบบอร่อยอะครับผม คือแบบ อันนี้ผมจะมายางไส้ให้กินนะครับผม จากปกตินะครับผม เขาก็ต้มไส้เสร็จปุ๊บ เขาจะสับสับสับแล้วก็ยำเลย แต่สำหรับผมไม่ใช่นะครับผม คือผมต้มเสร็จปุ๊บ สับเสร็จปุ๊บ แล้วผมไปทอดอีกทีนะครับผม ไปทอดแล้วผมใส่ไอ้เนี่ยนะ หอมนิดนึงนะครับผม เพื่อให้กลิ่นมันเข้ากับไส้นะครับผม เพราะว่าถ้าเรายำเลยกลิ่นมันจะไม่เข้มข้นนะครับผม อันนี้แบบผมจะทำให้มันเข้มข้นนะครับผม โอ้โห แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับผม อันนี้นะครับผม มะเขือเทศนะครับผม ซูมเข้ามาใกล้ๆครับ มะเขือเทศแล้วก็พริกนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปปุ๊บ อันนี้เครื่องปรุงนะครับผม อันนี้มีทั้งต้นหอมนะฮะ ใบกะเพรานะครับผม แล้วก็มีไอ้ผักชีฝรั่งนะครับผม แล้วก็มีโหระพา ตะไคร้นะครับ แล้วก็มีข่านิดนึงนะครับผม มีหลายอย่างนะครับผม แล้วก็มีผักกาดจีน ใบอะไรวะ ฮะ ผักกาดจีนเนี่ย ผักกาดจีนใบอะไรวะ ลืมแล้วไหม ผักกาดจีนเนี่ย ใบลาย ใบยาวอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ ช่างแม่มันเนาะ ไม่ใช่ภาษาผม แล้วก็นี่พริกนะครับผม เพราะว่าพริกเนี่ยมันเป็นพริกที่ผมตำมาเรียบร้อยนะผม ผสมทั้งเกลือ ทั้งชูรส ทั้งหอมแดงนะฮะ ผสมมันเรียบร้อยแล้วนี่ พูดไม่ค่อยเป็นนะครับผม แกได้โต๊ะพวกวีเลยเนี่ยนะ เวลาเตะแบบภาษาบ้านๆนะผม โอ้โห นี่เห็นไหมครับ เพื่อนมัน โอ้โห มีรสจัดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็คนนะทีนี้ ดูนะครับ ดูนะครับผม เราก็จะคนนะครับผม อันนี้จริงๆ ถ้าเราน่ะ เอามีดหั่นๆๆหน่อย มันก็ดูสวยนะครับ แต่สำหรับผม มันไม่จำเป็นต้องหั่นนะครับ ใหญ่ๆนี่แหละ พอมันคนได้ที่แล้วมันก็แบบเหี่ยวเองนะครับผม เออ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ใส่รสดีเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ โอ้โห พอนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็น้ำปลานะ นิดนึงนะครับผม เห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะหรอก ถ้าใส่เยอะมันเค็มไม่อร่อยนะครับ แล้วก็คนอีกทีหนึ่งนะครับผม คน คน คนนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนมันจะแบบมีใบไม้ใหญ่ๆ เพราะว่าอันนี้แหละเป็นสมุนไพรนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่ายำสมุนไพรนะครับ เห็นไหมครับ มีแต่สมุนไพรครับเพื่อนๆ เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะครับผม มีเฉพาะใบสมุนไพรเท่านั้นแหละครับ ผักกาดจีนนี่ผมลืมชื่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจำได้ก็บอกผมด้วยนะครับ ผมลืมเฉยเลยอะ ปกติเมื่อกี้ผมจำได้อยู่นะ แต่อยู่ๆลืมได้ไงไม่รู้ เขินกล้องหรือเปล่าไม่รู้นะ หน้าอย่างนี้ไม่น่าเขินแล้วแหละกล้อง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูดิครับ แม่น โคตรน่ากินเลยครับผม ยำแบบบ้านๆ นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะครับผม
โฆษณาเนาะ อร่อยมากนะ
อื้อหือ สุดยอดครับผม โอ้โห บอกได้คำเดียวว่ามีครับ มันแค่ข้อมันครบทุกอย่างครับผม
บ้านนี้พูดแถวๆ อ้อ พี่เหรอวะ
โอเคครับผม ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ดูนะครับ น่ากินไหมครับ ซูมใกล้ๆ เลยครับนี่ โอเค ไปครับ หิวแล้วไปไหม
บ้านนี้เดี๋ยว